Error Code ของไดกิ้นที่ถือว่าเป็น Error Code ที่ตรงตัว ซ่อมง่ายเปลี่ยนอะไรง่ายไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะ Error Code ที่เกี่ยวกับเซ็นเซอร์เสียในที่นี้ก็คือ Error Code C9 สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้ช่างแอร์จะพาทุกคนมาดูและแก้ไขตรวจเช็ค Error Code ของ แอร์ไดกิ้น นั่นก็คือ Error Code C9 นะครับโดย Error Code C9 คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศของเครื่องนะครับที่ทำหน้าที่ตรวจเช็คนะครับ recheck อุณหภูมิของในห้องว่าทำได้ตามที่ตั้งไว้แล้วหรือยังซึ่งโดยทั่วไปเขาจะเรียกว่า Room Sensor นะครับ โดยของ แอร์ไดกิ้น จะอยู่ตรงแผงรับสัญญาณรีโมทแผงหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงแผงรับสัญญาณรีโมทตัวนี้นะครับซึ่งจะต่างกับแอร์ยี่ห้ออื่นๆที่จะเป็นเซ็นเซอร์และก็มีสายให้เห็นมาดูนะครับว่าเราจะมีวิธีการตรวจสอบเมื่อเจอ Error Code ยังไงช่างแอร์ขอเรียกมันว่า Error Code ตรงตัวแต่จะบอกว่ามันคือเซ็นเซอร์เสีย 100% เลยก็กระไรอยู่มันยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ดังนั้น ช่างแอร์ขอให้น้ำหนักของเซ็นเซอร์เสียประมาณ 90% นะครับแล้วก็ให้แผงวงจรเสีย 10% แต่เราสามารถที่จะตรวจเช็คเซ็นเซอร์ได้นะครับว่าเซ็นเซอร์มันเสียหรือเปล่านะครับโดยการวัดค่าโอห์มนะครับโดยช่างแอร์จะให้ดูตำแหน่งของเซ็นเซอร์ก่อนนะครับตัวเซ็นเซอร์จริงๆถ้าเรียกให้ถูกต้องเราต้องเรียกว่าเทอร์มิสเตอร์นะครับมันคือตัวต้านทานที่เปลี่ยนค่าได้ตามอุณหภูมินะครับโดยทั่วไปก็จะนิยมใช้เป็นประเภท NTC โดยปกติแล้วก็จะมี NTC และก็ PTC นะครับ NTC ก็คือค่าโอห์มจะสวนทางกับอุณหภูมิซึ่งส่วนใหญ่ แทบจะทุกยี่ห้อจะนิยมใช้แบบนี้นะครับ PTC มักจะใช้ในงานอุตสาหกรรมหรือ เชิงอุตสาหกรรมมากกว่าที่มีอุณหภูมิสูงๆนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องนะครับโดยเซ็นเซอร์หรือเทอร์มิสเตอร์นะครับมันจะอยู่ตรงตำแหน่งที่ระบุไว้ที่แผงวงจรนะครับโดยจะเขียนว่า RTH1 นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ปกติแล้วมันจะควรจะเป็นสีออกดำๆนะครับนี้มันช่างแอร์เอาออกมาแล้วมีการวัดไปหลายทีก็เลยมันจะถลอกนะครับมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับมันจะถลอกไปแล้ว โอเค เราสามารถที่จะวัดค่อมตัวนี้ก็ได้ หรือว่าหาตำแหน่งที่จะวัดค่อมตัวนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแตะวัดตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราไม่แน่ใจก็ให้วัดตรงใกล้ๆมันเลยนะครับ หลักการคือก็ให้ขูดมันออกด้วยเพราะบางทีมันมีสารเคลือบยางเคลือบอยู่นะครับ โอเค โดยอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับหากดีที่สุดนะครับ เราจะต้องมีเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เทอร์โมมิเตอร์เพื่อเทียบเคียงอุณหภูมิว่าตอนนี้อ่านได้เท่าไหร่ เพราะว่าค่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเปลี่ยนไปตามอุณหภูมินะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะจำเป็นนะครับหากใครสนใจหรือยังไม่มีนะครับ ก็สามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ ช่างแอร์จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ พิเศษมากสำหรับช่างแอร์นะครับ แต่ว่า ช่างแอร์มั่นใจว่ามีหลายคนนะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็มักจะใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นแบบปืนเลเซอร์นะครับ ซึ่งจริงๆใช้ไม่ได้ผลนะครับของ Tasco นะครับ วัดอุณหภูมิอากาศนะครับจะมี probe ที่วัดอุณหภูมิผิวท่อด้วยนะครับแต่ช่างแอร์ยังไม่ได้เอามาดูนะครับ วันนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิอากาศนะครับ มันเป็นแบบ thermocouple Type K นะครับ ก็ใช้งานอะไรก็ไม่ยากนะครับ กดเปิดเครื่องก็วัดอุณหภูมิได้เลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็คือ 29.8 องศานะครับ สิ่งที่จะต้องใช้ต่อมาก็คือมัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์หรือจะเป็นโอห์มมิเตอร์ก็แล้วแต่เราต้องการวัดค่าโอห์มนะครับ ตรงนี้ช่างแอร์มียี่ห้อ Testman นะครับ ก็ สามารถวัดค่าโอห์มได้เป็นย่านแบบ auto นะครับ ก็ไม่ต้องตั้งย่านเลยเดี๋ยวมันถ้าวัดค่าโอห์มเนี่ยมันจะเปลี่ยนย่านได้เองเลยนะครับ ใครสนใจตัวนี้แล้วก็ช่างแอร์ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค มาดูวิธีการวัดนะครับ วัดยังไงก็ได้แล้วแต่เราจะจับถนัดนะครับ บอกนิดนึงนะครับว่าเวลาเราวัดจริงหน้างานนะครับ ผมจะต้องถอดซ็อกเก็ตของแผงรับสัญญาณออกจากแผงใหญ่ของเครื่องด้วยนะครับ ไม่งั้นค่ามันจะผิดเพี้ยนนะครับ หากว่าวัดไม่ถนัดจริงๆ ก็ให้หา จุดวัดจุดอื่นได้เลยนะครับ ตรงนี้ช่างแอร์จับได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้อ่านได้ประมาณ 7.69 นะครับ ตีเป็น 7.7 นะครับ มาดูนะครับว่า มันปกติดีหรือเปล่านะครับ อุณหภูมิตอนที่วัดอยู่ที่ 29.8 ตีเป็น 30 องศานะครับ ตีเป็น 29.7 ช่างแอร์ขอปัดเป็นประมาณ 30 องศา อุณหภูมิได้ประมาณปัดเป็น 7.7 นะครับ โดยนะครับช่างแอร์จะขึ้นตารางให้เห็นนะครับว่าปกติแล้วค่าโอห์มมันอยู่ค่าเท่าไหร่ ให้ดูตารางส่วนที่เป็นอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 30 องศานะครับ 30 องศาค่า K ควรจะได้ประมาณ 8.2 นะครับ แต่ว่าวัดได้ 7.7 นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ แต่เอาก็จริงสมมุติว่าเอาค่านี้ไปใช้งานจริงนะครับ มันยังไม่ฟ้อง Error Code C9 หรอกนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือค่ามันจะมีความคลาดเคลื่อนผิดเพี้ยนไปนะครับ โดยถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยเซ็นเซอร์ที่ความเป็นจริงมันควรจะได้ 8.2 แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันเคลื่อนไปเนี่ยได้ 7.6 นะนั่นแสดงว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะรับรู้ถึงอุณหภูมิเข้าใจผิดว่าอุณหภูมิน่ะสูงขึ้นกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ มันเลยทำให้อุณหภูมิในห้องน่ะเย็นกว่าที่ควรจะเป็น เย็นกว่าอุณหภูมิที่ตั้งไว้ แบบนี้จริงๆอ่ะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันโอเค แต่จริงๆแล้วคือมันไม่เป็นไปตามค่าที่ควรจะเป็นนะครับ จริงๆถือว่าเพี้ยนขนาดนี้เนี่ย จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ เพราะว่ามันต่างกันแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเราไปเจอมันขึ้น Error Code C9 แล้วเนี่ย เราจะเห็นค่าที่มันเพี้ยนไปจากนี้ค่อนข้างจะเยอะ อย่างเช่นตัวอย่างเคสนี้เนี่ย ความเป็นจริงมันควรจะได้ 8.2 เนี่ย ถ้าเราไปเจอเครื่องที่ฟ้อง Error Code C9 จริง เราอาจจะเห็นมันขึ้นไปประมาณสัก 20-30K หรือว่าอยู่ที่ประมาณ 2-3K อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ไม่สูงก็ต่ำมากกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ แต่ถ้าเซ็นเซอร์ที่ดีมากๆ ใกล้เคียงมากๆ ก็จะอยู่ที่ใกล้เคียงจากตารางนี้นะครับ และโดยทั่วไปแล้วถ้าหากว่าเราไม่มีตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับ ให้เราอ้างอิงอุณหภูมิของห้องโดยทั่วไปนะครับ ในอุณหภูมิของห้องภายในอาคารที่ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เป็นห้องเย็นนะครับ โดยทั่วไปแล้วอุณหภูมิจะอยู่ที่ราวๆ 30 องศานะครับ ก็ราวๆนี้แหละครับ เหมือนห้องช่างแอร์เนี่ยตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 29.3 ตีเป็นเลขกลมๆเสมอ ดังนั้นค่า K มันจะวัดออกมาได้คร่าวๆนะครับ ประมาณเลขกลมๆก็คือ 8K ให้เรายึดตัวเลขนี้ไปจำไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าหากเราไม่มีเครื่องมือเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยหรือไม่มีตารางเนี่ยก็สามารถเทียบเคียงเบื้องต้นได้เลยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้าน โดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ